สวัสดีครับ FC ทุกท่าน หมากนี้เราจะมาเล่นกับเซียนเฒ่า เซียนเฒ่าจะมาในรูปแบบใด แล้วก็จบเกมแบบไหนโปรดติดตามด้วยนะครับ ไปให้สุด ดันไปให้สุด เรา เข้ากินเลยครับ แลกมา เขาปล่อยแลก เราดันไปเบอร์8ผมดันไปเบอร์5เราจะแลกแล้วรอบนี้ เรายัง ไม่ต่อ ไปเบอร์12ผมจะต่อไปก่อน เขาจะเข้ากินหรือไม่ เซียนเฒ่า ไม่เข้า ไม่เข้า ไม่เข้าแบบนี้เราก็ ลองดันไปเบอร์10เราเข้ากินเลย เขาจะต่อหรือไม่ต่อ น่าจะต่อ เตาจะมา18หรือเปล่าไม่มา งั้นเราแลกไปเราต้องแลกแล้ว เซียนเฒ่าต้องมา18เราต้องหนี เซียนเฒ่า เข้า14คนละตัว เราต้องเข้ามุมไปก่อน เราไปเข้าฮอตอย่างเดียวตอนนี้ ไปเข้าอีกตัวหนึ่ง เราไปเข้าอีกตัวหนึ่ง ไป ไป เราเข้าไปหนึ่ง จะมีเสมอหรือไม่หมากนี้ เสมอหรือเปล่าเทียนเศร้า เสียนเท่าไม่ใช่เสียนเศร้า ถ้าเดินแบบนี้แล้วก็น่าจะเสมอครับ วันนี้เราได้แค่เสมอกับเซียนเฒ่า ขอบคุณ FC ทุกท่านที่มารับชมด้วยนะครับ วันนี้ก็น่าจะเสมอแล้วนะครับ เพราะว่าเซียนเฒ่าไม่มีการแลกไม่มีอะไรเลย ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ